สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีหลังฝนตกพี่น้องจ๋า ตอนนี้ฝนเซาเรียบร้อยพี่น้อง กะตกแห้งพอสมควร น้ำก็เพิ่มขึ้นอีก เต็มให้เต็มคัน หลังจากที่ฝนตกเซาก็พากันย่างเลาะหาเก็บหอยนะอำมาลา น้องทำกับบ่าวเสือ บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องจ๋าหลายคนหลายคนบอกว่า เห็นแล้ว คิดฮอดบ้าน หลายคู่หลายคนที่เคยใช้ชีวิตแบบนี้ อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ฮอดยามไร่ยามนา ตกกล้า แล้วก็คิดฮอดบ้าน เป็นกำลังใจให้เบิดสุขุสุคนสำหรับคนที่ไกลบ้าน ไปทำงานต่างที่ต่างจังหวัด ต่างประเทศ แต่ว่าแถวนี้หอยหลายเลยพี่น้องมึงเนี่ย ควายกับย่างกันหลายๆอยู่ บรรยากาศที่คุ้นเคย บ้านเฮา อยู่กับธรรมชาติ ตะกร้าลุงเลินก็จนน้ำท่วมแล้วมาปล่อยน้ำออก นี่หอยท่านผู้ชม นี่ หอยมันไตเห็นบ่ เห็นแต่หลังแต่ว่าน้ำหลายมันบ่ค่อยเห็นเด้ นี่ หอยนาแต่ว่ามันหน่วยหน่อยเนี่ย นี่ก็แมน มันหน่วยหน่อย นี่ท่านผู้ชม อืมเอามันเน่าแล้วนี่ มันอยู่กลางไฮ่นา นี่เห็นบ่พี่น้อง มันกำลังไต่อยู่เนี่ย หอย เสียงเขียดฮ้องแซวๆ เขาเริ่มออกกันได้พี่น้อง มันเขียวเลยนี่ น้ำหลายมันบ่เห็นหอย นี่ อันดำๆเนี่ย เห็นบ่ หอยนะจ๊ะ อืม อืม หอย นี่ อยู่ตามน้ำไหลท่านผู้ชม เห็นบ่ น้ำก็ล้นไฮ่ล้นคัน อุ้ย นี่หน่วยหนึ่ง น้ำมันไหลมันบ่อยากเห็น นี่ มันมืดฝนมันก็เลยกลายเป็นมืด เมืองแน่ คันแทนาลุงเรือเนี่ยมันสิขาดแล้ว มันไหลกว้างไปกว้างออก อืม นี่หอยแถวนี้หลาย น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน ล้นไฮ่ล้นคัน ปาดพี่ใหญ่สร้าง แบ่งให้ยายลี่เนี่ยน้ำนะ
อุ้ยบ่ได้
บ่เอาบ่
บ่แม่มันสิมารอบเดียวคำรอบเดียวเนี่ยสิเอาอยู่
จนล้น
หลายรอบได้นี่นะ
ญาติคเทนาขาดวะตี
ว้าย
ยายลีบ่ต้องการน้ำหลายแล้วเพิ่นว่า
สบายดีพี่น้องอุ้ยพอแล้วบ่ทันได้ไถซัก
เอาหอยนี่ลอดเข้าไปหยังเดี๋ยวนี้
เอาพ่อใหญ่สร้างเอาไข่แมงดาออกมา มันสิบ่มีลูก
ท่านผู้ชมมึงเนี่ยหอยนาฝนตกเศร้าแล้วก็พากันย่างเลาะเก็บ
เป็นไงอันนี้เลย มันอยู่วางใดนี่
แม่มันอยู่หันละ
เออปักไว้คือเก่า
แม่มันหนีแล้วบ่
งมหาแม่มันก่อน
แล้วออกแต่มื้อใด
เมื่อกี้นี่นะ
บ่นึกว่าออกแต่เมื่อวานแล้วมันห่างแล้ว
มันสูงมันสิไหลลง
วานก็ยังหิวอยู่
มันสิไหลลงไห้
เอาไปท่ายบักทั่วนี่เอาเอาเบี้ยบักทั่ว
บ้านนี่อยากตกกาน้ำหมูติยายลี
แยกเขา
มื้อใดยังบ้านได้แซ่อยู่
ทางเองแต่ช่องคืนเลยเด้
ว่านมื้ออื่นบ่ยายรุ่นหรือสิปลามันออกนอ
ห่วย
ยายรุ่นก็สิเอาว่านมื้ออื่น
ได้คืนหนึ่งมันก็พอแห้งเลยเนาะโอ้ไปหันนะเพราะว่าจะเอาลงที่มือแรง
เห็นอยู่คุ้ยดึง ดึงที่แต่ของโมชงชัย
โอ้ยมันกระเด้คอไปเบิดแล้วมันใกล้เนาะ
มีน้ำเบิดพี่น้อง
ใส่สามใส่สี่
เออมีแต่เดียวนี่แหละ
มันคือบ่งามกันบ่
อยากตกละฟ้าวตกยายลีพอมีน้ำนี่เดี๋ยวมันแห้งซาเจ้าบ่ได้มีน้ำเด้อสิบอก
จะบดจูบน้ำจะบ่แบบมันแดดนี่เนาะโตกไว้หั่นนะ
บ่แดดก็ใครดอกมีหม่องอันนั้นอยู่
งัวมันดึงขึ้นเบิดมือมาปลูกหมกทั่วได้
อ้าวตกกระเด็บลงให้เต็ง
พังใหม่ กันได้พัง
สิได้ป้านขั้นสูงใหม่เด้อเพราะฉะนั้นทางเนี่ยมันสิกลายเป็นห้องน้ำเห็นบ่
บ่อยู่พี่มันสูงเลย
เวลาน้ำล้นแล้วมันก็ไหลลงตามทางนี่ทางก็กลายเป็นห้องแล้วก็เที่ยวบ่ได้
กี้งัวน่ะมันเชอะขึ้นมาพัง
เพราะว่ารถเที่ยวบ่อยน้ำซ้ำสิเอาพี่น้องแต่ว่ามันไหลแถวเทิงเลยลงไปพุ่นมันก็บ่ค่อยปานใดเด้เพราะแถวนี้มันมีน้ำไหลลงมาแต่บนผู้ใดอยากหว่านกาก็ฟ้าวหว่านช่วงนี้เพราะมีน้ำสิบ่ต้องสูบ ความหวังของชาวนาก็คือฝนนี่แหละพี่น้องจ๋า คันบ่มีฝนแล้วแล้ว เฮ็ดนาบ่ได้ ปีใดที่แห้งแล้ง เฮ็ดนาบ่แล้ว เห็นฝนตก เห็นน้ำไหล คิดเห็นตอนปลาลงโตง เนาะ แต่ว่าปลามันเริ่มขึ้นมาวางไข่เด้ อันหน้าให้ใหญ่เพิ่นก็น้ำเต็มจนมันไหลระบายออก
ลายอะไรเรา มันสิขาดไปที่บ่เป่งมัน ดินมันหยุบลงหยุบลง เป่งให้มันแห้งลงนั้น
เต็มเบิดซุไฮ่ นาไฮ่ใหญ่ก็หว่านบ่ได้ น้ำมันหลาย ก็สิได้เฮ็ดนาดำคือเก่า
โอ้ยฝนตกคนมาตกแห้งๆแล้วเนาะ หักอัน แล้วพอจอมไปเจ้าเฮากับมือนะเฮาก็อันลื่นอันอันมีเฮาก็เออเฮาก็ซ่อมได้มันก็มี ไปเมื่อวานนี่ เที่ยวเฮานี่นะ
เฮ็ดขายให้เฮ็ดนะ
ขาย จะเข้าไปทางใดแล้ว มันก็ว่าขึ้นโน่นน้ำอะไรนะ ได้อยุจะไปว่านนี่นะ ก็ยังว่าเฮากันซ้ำมัน ในมังงิ้วยังว่า
ยายรุ่นเพิ่นแซ่เขาไว้สองมื้อสามมื้อแล้ว เพิ่นสิหว่านกล้ามื้ออื่นเนาะ บ่ได้อึดน้ำ คันฝนตกบ่อยแทบซุมื้อ ดินมันก็สิบวมน้ำได้บัดนี้ ไปยากมายาก เบิ่งแน่ ดูท่านผู้ชม ทางเข้าบ้านสวน น้ำท่วม จากที่แห้งแล้ง ตอนนี้บ่แห้งแล้งแล้ว มีน้ำตลอด นั่นแหละพี่น้องจ๋ามาเนี่ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ หลังจากที่ฝนตกเซา พากันไปหาเก็บหอย ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี ยายรุ่น แล้วแซ่เขาปลูกไว้หลายมือเนาะ เพิ่นสิหว่านกามื้ออื่น
แค่คืนเดียวแล้วมันบ่ตื่นนะจ๊ะ
บ่แม่นมันเน่าแล้วบ่
ตากแดดหอดวื้ออยู่ตามันบอดใช่ไหมจ๊ะ
เอาแช่แล้วไปคือไปตากแดด
หัวตั้งไว้ได้นี่เลยค่ะ ตัวแตกแตก
ปกติแช่คืนหนึ่งอบคืนหนึ่งสองคืนมันก็ออกหน่อเบิดแล้ว
เออห้างแต่ได้คืนเดียวเห็นดิ จะไม่ใช้ห้างกระแตกของหัวจัก
อันนี้แช่จะคืนแล้วซะ
แช่คืนเดียวเอาลงมาจุ่มน้ำอีกมันแห้ง ห้างกระแตกของหัวจัก
มื้ออื่นพอดีขาว สิหว่านพอเทื่อเดียวบ่นี่
รีบได้ โอ้ยสามตาตัวนั้นเลย
หว่านสามตา
เอามีแต่ในนี้
น้ำหลังอีก
กับแท้สางตัวนั้น
สอง
เดี๋ยวจะตากหน้าเขาบริเหตุ
บ่อ๋อหว่านสามตา
เขาว่ามันเป็นเหือเขาบอกให้เฮ็ด
สรุปปีนี้บ่ได้เฮ็ดนาเพิ่มนาที่ไปเฮ็ดนาเขาเจ้าปีที่แล้วเขาเจ้าก็บ่ได้ให้เฮ็ด
เขาว่าเขาว่ามันเป็นเหือเขาสิหวานเป็นอะ
เขาเห็นเจ้าได้หลาย
เออคือสิแม่นเขาระบอกให้เฮ็ด
อืม เขาเลยสิเฮ็ดเองเขา เขาปลูกเพิ่นเด้พี่น้อง
เฮ็ด ดำหน้า
แท้จริงนะเพิ่นแช่แล้วแล้วเพิ่นขึ้นไปอบ
เออมันแห้งแล้วก็เอาลงมาจุ่มน้ำอีก
อบแล้วทีนี้มันแห้งเพิ่นก็เลยลงมาจุ่มอีกแล้วมื้ออื่นสิหว่าน
มันได้เขารีบรีบขนาด
หว่านแต่เช้า
หัวทั้งงอกบ่งยาวกับบ่หวานเพราะมันติดหมออื่น ถ้ากระเตะเขาเข้าข้าว
เพิ่นก็สิหว่านรอบเดียวพอ หว่านหน้าสามไร่
จะพูดว่าเขารีบ
นี่แหละเพิ่นก็สิหว่านให้นี่กับให้นี่ให้บนนั่น
ว่าบ่เอาให้เทิงให้ยาน้ำขี้มูกับขาเปื่อย มันปากขา